ราะว่าแร่ธาตุมันจะหายแล้ววิตามินมันจะหายไปเรื่อยๆ ตามที่เรายิ่งยืดอายุการเก็บเหมือนผลไม้ง่ายๆ ซื้อมาวันแรกอร่อยอร่อย วันที่สองก็ยังอร่อยอยู่ วันที่สามที่สี่ที่ห้าเป็นไงคะ ก็เริ่มจืดเริ่มเจือนไปเรื่อยๆเนาะก็เหมือนกันอ่ะ
อืมอืมเข้าใจโอเค
มื้อหนึ่งมื้อแรกเราจะกินตอนไหน ถ้าสมมติกินตั้งแต่หกโมงเช้ามื้อต่อไปก็สิบโมงบ่ายสองหกโมงเย็นก็ได้
สี่ชั่วโมงครั้ง
สี่ชั่วโมงครั้งนะคะ แต่แนะนำก่อนนอนถ้าผู้ป่วยนอนสี่ทุ่ม เราก็มื้อเย็นก็อาจจะ เอ่อหกโมงหรือทุ่มหนึ่งเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ มื้อเช้าตื่นตอนไหนก็หลังจากตื่นตื่นเช้ามาก็หนึ่งชั่วโมงค่อยกินข้าว
ต้องครบสี่เลยเหรอสามก็ไม่ได้
สามก็ยิ่งผอมไงคะ เพราะอาหารนี้มันย่อยเร็วอย่างที่บอก ก็ยิ่งผอม สารอาหารไม่พอ ถ้าสมมติว่ากินสามผู้ป่วยกินสามร้อยคูณสี่วันหนึ่งได้เก้าร้อยแคลอรี่เท่ากับเด็กอายุ ขวบกว่าเอง ขวบนมแม่อย่างเดียวก็แปดร้อยแล้วว่าเรากินน้อยกว่านมแม่อีกอ่ะ
อ
อืมแล้ว
ืม
อายุก็ตัวใหญ่เนาะพูดถึงอ่ะ
แต่ถ้ากินเกินก็ไม่ดีใช่ไหม
กินเกินมากก็ไม่ดีก็จะทำให้อ้วน แล้วก็ไอ้นี่ตัวลำบาก ก็คือค่อยๆปรับในการเพิ่มน้ำหนัก จะถามว่าดีหรือไม่ดีให้ดูที่น้ำหนักคนไข้ หรือว่าดูที่รูปร่างคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยก่อนป่วยอยู่ประมาณไหน แล้วหลังป่วยไปหนึ่งเดือนเนี่ย มีอาการ สู้ผอมไหมหรือว่าอ้วนขึ้นไหม ถ้าสมมติว่าสู้ผอมผิดหูผิดตาแสดงว่าโภชนาการไม่ดี หรือกรณีที่สองอ้วนไปจากเดิมโอ้โหผิดหูผิดตาก็ไม่ดี แต่ถ้าเดือนหนึ่งผ่านไปลักษณะเออก็เหมือนก่อนป่วยที่แกไม่ป่วยลักษณะรูปร่างแกก็เท่านี้มีเนื้อมีหนังกล้ามเนื้อยังแข็งก็แสดงว่าอาหารที่ได้อยู่ก็คือพอแล้ว นี่คือการวัดแบบง่ายๆที่เรามองเห็น
แล้วส่วนใหญ่ที่เขากินกินกินอาหารทางสายยางเนี่ยนะมันจะนานไหมแต่ละคน
และ แล้วแต่บอกไม่ได้เหมือนกัน ในการสู้ก็ไม่เกินหกเดือนแบบว่าจะหายให้หายเร็วหายขาดหรือดีขึ้นหรือว่ากลับมาช่วยตัวเองอ่ะเขาเรียกเวลาทองโอกาสทองก็อยู่ที่ช่วงหกเดือนแรก หกเดือนแรกคือหกเดือนแรกเนี่ยสำคัญมากในเรื่องกายภาพในเรื่องบางคนอาจจะยาวไปกว่านั้น เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการผ่าสมองเงี้ย
แล้ว เออถามนิดนึงพูดถึงว่าถ้าเราให้ส่งไปให้ฟื้นฟูอย่างนี้ดีฝ่าไหม
ฟื้นฟูอย่างนี้ มันมีและข้อดีและข้อเสียค่ะฟื้นฟูต้องบอกก่อนว่า
อืม อืม
ฟื้นฟูเขาอาจจะทำตามเวลาแต่กำลังใจคนไข้อาจจะหดหู่ก็ได้
อืม
หรือถ้าเรา ถ้าได้สถาบันดีๆ ก็อาจจะดีทั้งคู่ก็ได้ เพราะว่ามีนะคะ หนูเคยเจอคนไข้ที่เนี่ยเป็นสโตรกรอบแรกคือเส้นเลือดตีบรอบแรก คือไปให้ฟื้นฟูดู สถานฟื้นฟูเนี้ยคือดูดีมากเลยผู้ป่วยหายเป็นปกติ อันนี้เราก็ดีใจด้วยที่เขาเสียตังค์แล้วเขากายภาพให้ดีหรือว่าดูแลให้ดี แล้วก็ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยไม่ได้ทิ้งก็ไปดูตลอด อันนี้คือดี แต่กรณีที่สองไปดูศูนย์ คือศูนย์ให้อาหารไม่ถึงกายภาพไม่ดี และกำลังใจคนไข้ก็เหมือนโดนทิ้ง กำลังใจก็ยิ่งหดหู่ก็ยิ่งถดถอยไปอีก ก็ต้องแล้วแต่ศูนย์ไม่สามารถบอกได้เลย ก็แล้วแต่เรา ถ้าเรามีคนมากายภาพที่บ้านก็ได้ อย่างเงี้ย หรือว่า ไปถามน้องกายภาพว่ามีที่กายภาพที่ไหนได้บ้างที่จะช่วยฟื้นฟูได้เร็ว ก็ติดต่อกับน้องกายภาพเขาก็ได้เขาก็จะแนะนำในเรื่องเหมือนอาหารอย่างเงี้ยที่ดีๆแบบเนี้ยให้เหมือนกัน เนาะโอเคอ่ะมื้อสามมื้อสี่ให้ชงตัวนี้แทนแล้วก็เสริมไข่ไปอีกหนึ่งฟองต่อมื้อนะคะ มื้อแรกชงอันนี้ มื้อสองมื้อสาม มื้อสี่ชงอันนี้ จ้า
เพราะจริงๆเราก็จะกลัวอยู่อันไอเดือนแรกนี่แหละ